ไอโยกเก่งด้วยนะโยกโยกโยกเหรอโยกเหรอ แก้แค้นให้เลยเพื่อน มันอย่างพวกมันนะ ไม่ตายดีอะ <laughs> อะไรอะโยกโยกโยกทำอะไรอะ โยกทำอะไรโยกทำอะไรโยกทำอะไรอะโยกทำอะไรอะ ตรงนี้ตัวเพื่อน ฮัลโหล เฮ้ยเพชรเฮ้ยเบ สวัสดีคนดูทั้งหมดแปด อุ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณการส่งของขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยครับแล้วก็คนที่ส่งของขวัญให้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หลังเนินนั้นตวงเพื่อน นี่นี่เนินนี่เนินนี่ตวง เนี่ยกูดังมีตัวเพราะว่า โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวย ต้องแบบมีลูกล่อต้องมีลูกล่อลูกชนนะ ไอตัว <coughs> อยู่ไหนตัววะ ไปละ อื้อหือ ยังไงเองก็ไม่รอดแต่พี่จะบอกให้ คนอย่างเองอะ ชอบขับรถเหรอ เอาน้อยหน่าไปกิน มันรู้มันรู้มันได้ยินมันระเบิด โอ้โห เต็มหัวไปเลยอยู่ไงวะนะ หลังนี่อ่ะ
มอบ
มอบนะ นี่อยู่นั่งอยู่ข้างรถเพื่อนอ้อมไปไกลเลย วันนี้มาไวไม่วิ่งงานแหละน้องเปล่าพี่วันนี้ไม่ได้ หลังเราเลยใกล้เลย หลังใกล้เลยใกล้ใกล้ใกล้มาหาเราด้วย มันลงไหนวะ
ไอ้เหี้ยค้างเอาเอา
ตรงไหนต่อ
น็อก
สวย
กูขางไอ้เหี้ย ขวายิงกูโอ้ใครแกเอออย่าคว้างอย่าค้าง เออเกือบเลยกูขวามีนะ
เนี่ยไอตัวหลังเราเนี่ยมีตัวตัวใกล้เลย
ตั้งค่าใหม่ก่อน อันต้าอันต้าเอาแค่สูงพอ
ใกล้เราอ่ะมีตัวแบบใกล้เลยอ่ะ
ใกล้เลยกูยิงน็อกไปแล้วไง
ไม่ไม่ไม่มีตัวหนึ่งมันลงสองตัว เดี๋ยวกูขี่วนดูก่อน โอเค ตรงไหนวะ
น็อกไปแล้วไงตัวยิงน็อกยิงซ้ำ มึงขี้ดูแทบนี้ดิเนี่ย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
น็อกเหลืองใช่ปะ
เออ
ไอ้เหี้ยรถมึงไงไหลอะ
รถกูรถกู เนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงอยู่เนี่ย ตรงไหนต่อ
น็อกเพื่อน ลงกันอะ
แล้วตรงสมองนี่ของใครอ่ะ
เอาเฮียนี่
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยกู
เข้าไป
สวยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอ
มีตัวมาชิดมีตัวมาชิดมีตัวมาชิด มาแล้ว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 
ครับนะครับ
เออ
อ้อมขวาก่อน
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ตรงเรายังเล่นได้อยู่ กูโดนแซนด์วิช
โอ้กูค้างไอ้เหี้ยเอ้ย
น็อกวะ
ยังสองตัวเลยหน้ากู
เออ
น็อกหนึ่ง
สวย หมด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 
สวย เหี้ยกูค้างอีกแหละไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงปุ๊บภาพหยุดอย่างเงี้ย
เต็มคาราเบลขอบคุณครับขอบคุณการกดหัวใจด้วยครับขอบคุณครับ
เหี้ย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ไอ้ตีล่างจะดันเข้ามาแล้วนะ
เออ ระเบิด
แฟดแฟดไม่ต้องแฟดไม่ต้องแกงเรามันต้องระเบิด
ต้องระเบิดเท่านั้น
ต้องระเบิดเท่านั้น ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยครับ ฝากกด ติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจกันครับผม บ้านล่าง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 
กินน้ำที
บ้านล่างหลังคาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
บ้านล่างหลังคา
เออนี่นี่บ้านนี้ โดดลงไปแล้วโดนไปสองนัด อีกนัดนึงไม่โดน อ่าโกดังแดง เขาเรียกอะไรอ่ะกูกูจะเรียกโกดังอ่ะเรียกมันเรียกอะไรวะเฮ้ยหน้ากูมีตัว
เอาเนี่ย
ไอ้บ้า มอง มันทำอะไรอ่ะ
มาแล้ว
ตรงไหน โอเคโอเคอุ้ย
เหี้ยโดนกูด้วยไอ้สัตว์
สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยครับเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยบ้ามกูสโมกไปหา
วิ่งไปแถวนี้แล้ว
โอเค
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
เราจะเย็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โดนทางวุ้นด้วยไอ้สัตว์
ไอ้ดับลงไหนวะ โหแล้วลากด้วย มาลากด้วย
ลากไอ้เหี้ย
มันมีอ้อมมาอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออมีอ้อมมา
ตัวหนึ่งอะ
อืม ต้องใช้ชิดบ้านอ่ะใช้ชิดไอ้เนี่ยห้องน้ำอ่ะ
มันจะมาถึงยังอะ
เหี้ยเนี่ยตัวนี้ตัว
ยิงเพื่อนก่อนมึงอะ ไม่ต้องเล่น
แล้วก็มี ต้นไม้ขวา สามแปดไม่พอเดี๋ยวให้เหลือสี่
<laughs> เขามีแต่เพิ่มมึงลดลงมากเลยนะ
อืม สูงไม่ได้ ก็กระสุนน้อยกว่า
ไหนวะ อยากเจอไอ้ตัวนี้จังเลยมันอยู่ไหน แป๊กแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย
ต้นไม้
อืม ไม่มีตัวชีตว่ะ แตก ตับ อืมระเบิดซ้ำตัวเองด้วยนี่นะ ตัวนู้นจะข้ามตัวนู้นจะข้าม
ตัวเดียว
อืม โดนนะกูบอกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวบอกแค่นั้นแหละว่ามึงโดน แค่นั้นแหละ เดี๋ยวบอกว่าแค่ว่ามึง มึงโดนแค่นั้นแหละ
โดนเลยเฮียโดนลม
โดนยังไงก็โดน โดนโดน <laughs> กูบอกแล้วว่ามึงโดน กูบอกแล้วว่ากูนี่แหละ มึงระเบิด เมื่อไหร่ทำไมวันนี้มาไว